ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่คือช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่สอนให้ท่านทำในวันนี้น่าจะเหมาะกับคุณอ๊อมากที่สุด
ฮะ
ทำไมฮะ
เพราะมันชื่อว่าผัดรัญจวน
อ๋อ
กลิ่นเกริ่นเขานะแบบ
อื้อหือ
รันจวนแปลว่าอะไรฮะ
รัญจวนแปลว่า
รันเนี่ยแปลว่าวิ่ง
อ๋อ
จวนเนี่ยแปลว่ากำลังจะถึงรัน
ใกล้แล้ว
อ๋อ
จวนแปลว่าวิ่งกำลังจะถึงเป็นไงครับ
อ่า
โอ้โหเด็ด
ผมถือว่าใช้ได้ไหมครับ
เฮ้ย
เป็นความฉลาดหลักแหลม
นี่จริงๆพี่อ้อเรียนจบโรงเรียนเดียวกับหนูแน่เลย
โรงเรียนอะไรฮะ
โรงเรียนอะไรครับ
ก็นี่แหละฮะโรงเรียนรันแปลว่าวิ่ง
ครับ
น่า
จวนแปลว่าใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
อ่าก็แสดงว่าวิ่งใกล้ใกล้ใกล้เลยครับเออ
ใกล้ถึง เออ
ครับผม
การศึกษาไทยควรได้รับการพัฒนาไม่ใช่ วันนี้เรามาสอนเมนูที่ชื่อว่าผัดรัญจวน
ครับ
ครับ
ผัดรัญจวนนี้จะอร่อยขนาดไหนอย่างไรเดี๋ยวจะไปดูกันแต่ว่าที่มันรัญจวนมากๆเลยเพราะมันมี
กลิ่น
ชะอมอยู่ด้วย
หอมมาก
ครับ
ชะอมนี่มันโอ้โหกลิ่นมันแค่เอามาตั้งอยู่เฉยๆตอนนี้ก็ใครที่ชอบก็ชอบนะ
เลยอ่ะ ใช่
ใครที่ไม่ชอบก็เออเฮ้ยเลยนะฮะ
มันหอมรันจวนมาก
แล้วก็มี
มันแล้วแต่คนแล้วแต่คน
เลยอ่ะ
แล้วก็มียอดพลาวยอดพลาว
ยอดพร้าว
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าว
อีกต่างหาก
ใส่กะปิ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณคุณอนุเอกจิตจากร้านอาหารบ้านบุษยาครับ
มาสวัสดีครับ
คุณสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านบุษยาเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ตำบลวังตะกูค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่อยู่ตรงไหนยังไง
อยู่ติดคลองชนเลยค่ะอ่ามาอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสักสิบกิโลเมตรค่ะ
ติด สิบกิโลเมตร
โอ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยเราไม่ได้มีแต่ร้านอาหารใช่ไหม
้
ใช่ค่ะ เรามีรีสอร์ทด้วยนะคะ แล้วเราก็ปลูกผักพื้นบ้านเองนะคะ
มีรีสอร์ท ทั้งหมดเลย
อ่าใช่ค่ะชะอมนี่เราก็ปลูกเองนะคะค่ะ
อืม ใช่ ตอนนี้รีสอร์ทของเราเนี่ยมันใหญ่ที่สุดในนครปฐมเลยมีอยู่ทั้งหมดห้องหนึ่งนะครับ
ใช่ถูกค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
หลายห้องหลาย
อ๋อห้อง
คุณโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อถูกเลยเหรอถูกเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
ถูก
เยอะเยอะ
แล้วแล้วดูเจ้าของ
ไม่
รีบเลย
รีสอร์ทช็อตช็อต
รีบเลย ช็อตช็อต
ช็อต
ช็อตพอบอกใหญ่ที่สุดในนครปฐมช็อตเลยก่อนนะ
เหนียวตัวนิดนึง
หลายห้องหลาย
แต่พอบอกมีห้องหนึ่งก็ถูกเลยค่ะนะเป็นรีสอร์ทด้วย
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ทำห้องอาหารด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเรามีเกษตรเรียนรู้ด้วยนะคะอย่าใช่ค่ะ
และ เรียนรู้
ก็จะปลูกอย่างไรนี้
เอาก็ไปเรียนในมหาวิทยาลัยสิครับ
อ่ะเรียนที่นี่ก็ได้ค่ะใช่
อ๋อเรียนที่นี่ก็ได้อ่า
ก็หนูก็จะลงมือทำแปลงผักเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ลูกน้องที่แบบอ่าที่อยู่ในครัวเนี่ยค่ะช่วยกันปลูกอย่างเช่นพริกใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
ช่วยกันปลูก
อย่างนี้เขาเรียกว่า
เวลาที่เรามีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อย่างนี้เขาเรียกว่าใช้คุ้มนะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็เอาไม่อ๋อไม่ใช่
เออไม่ได้ใช้คุ้มแล้วอยากให้ให้เขาได้มีวิวิชาได้เรียนรู้
อ๋อ อ๋อ
อ่
หลายๆอย่าง
เรีย
า
ในหลายๆด้าน
นรู้เรียนรู้
เวลาเขา
ค่ะ
เรียนรู้
ออกจากเราไปเขาจะได้มีความรู้ติดตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ฮะแต่ว่าพอออกมาจากเราก็หมดแรงแล้วครับ
ก็หมด
ใช่
หมดหมดแรงแล้ว
ไม่กลับไปบ้านก็คือ
โอ้โห
โอ้คุณใช้คุ้มอ่ะ
โอ้โห
ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
หมดแรง แต่จริงๆแล้วเขามีรูปแบบของการทำเกษตรแบบสมบูรณ์แบบจริงท่านผู้ชมฮะแล้วก็พืชผักส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเขาเอง
ครับ
ครับ
พยายามปลูกเองพยายามทำเองแล้วก็
ค่ะ
สร้างความรู้สึกที่ดีคือตรงที่ว่ามันจะต้องไม่มีสารเคมีปนเปื้อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
ให้ได้น้อยที่สุดอะไม่อยากให้มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวแล้วเราเอาหลักของพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ ค่ะเพราะเราก็เลี้ยงไก่ด้วยเวลาไ
อ๋อ
อืม
ก่ออกไข่เราก็มาทำเป็นอาหารในโรง
เชื่อหรือยังครับเชื่อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ผมหรือยังครับ
ฮะ
ว่า
ใช้คุ้ม
ใช้คุ้ม
คุ้ม
นะฮะใช้คุ้มฮะฮะ
ไม่เราก็ทำด้วยหนูก็ทำด้วยเราก็เลย
อ่ะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องมาแก้ตัว ยังไงก็ใช้คุ้มนะฮะตอนแรกนึกว่าปลูกแต่ผักไก่ก็เลี้ยง
เรียก
ที่นี่เลี้ยงหมูด้วยนะฮะแล้วก็เลี้ยงวัวและเลี้ยงปลา
คุณครับ ใช่ ใช่ว่าจะเอาปลา
ลูกปลาก็เลี้ยง
ปลาก็เลี้ยง
ก็มี
ปลาก็เลี้ยง
นั่นนะฮะบอกแล้วฮะ
เอาล่ะ
ลูกจ้างตายไปหมดแล้วนะฮะ
อ่ะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันอย่างไรท่านผู้ชมครับผัด
ค่ะได้เลยค่ะ
รันจวนครับนี่คือที่ร้านของเขานะครับ
จ้ะ
ร้านเขานี่หรูหรูนะถ้าเทียบตรงนั้นเลยอ่ะนะฮะอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีพริกเหลืองนะคะปั่นนะคะหรือโขลกก็ได้นะคะแต่เราใช้ปั่นให้ละเอียดนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นกระเทียมนะคะไปปั่นแยกกันนะคะ แล้วก็พริกหอมค่ะปั่นแยกกันเราไม่ปั่นรวมกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นโคลนนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วเราก็มาทำน้ำปรุงนะคะสำหรับผัดก็จะมีน้ำซุปนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วแต่คนชอบเค็มไม่เค็ม
ครับ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็ จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ
ครับ
น้ำมันหอย น้ำปลานิดนึงค่ะ
ครับ คือแทนที่เขาจะใส่ลงไปในกระทะท่านผู้ชม
นะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะเพื่อให้
ฮะเขาใส่ลองก่อนไว้อย่างนี้ก่อนให้มันเป็นน้ำปรุงนะท่านผู้ชมให้มันเป็นน้ำปรุงก่อนครับ
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะ ใช่ค่ะแล้วเราก็ต่อไปเราก็เอาน้ำมันหมูนะคะตั้งไฟร้อนๆเลยนะคะ
ใส่กระทะลงไป
ค่ะใส่กระทะลงไปแล้วก็
นี่ครับ
เอากุ้งลงไปจี่นะคะเพื่อให้ความหอมของกุ้งมันออกมาแล้วน้ำมันของกุ้งออกมาจากเปลือกนะคะ
ครับ ใช้กุ้งขาวนะท่านผู้ชม
ใช้กุ้งขาวค่ะ
นี่ครับ
ค่ะแล้วก็ออกมาพักไว้
ครับ
พักไว้เสร็จแล้วก็นำพริกกระเทียมสามอย่าง
สามอย่างเมื่อสักครู่นี้
ลงไป
ผัด
ผัดให้หอมนะคะ
ครับนี่ครับ
ค่ะ
ความเด่นก็คือว่าแยกกันตำมันจะสวยแบบนี้ท่านผู้ชม
ใช่ใช่สวยสีสีจะสวยนะคะใช่แล้วก็เราก็ใส่น้ำปรุงของเราลงไป
สีมันจะสวยมากนะฮะ นี่ที่เมื่อกี้เราปรุงไว้
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไป
ง่ายมาก
<coughs> ครับ
ค่ะแล้วก็ผัดให้หอมนิดนึงแล้วก็เราก็ตามด้วยยอดมะพร้าว
พอมันหอมได้ที่แล้วจึงใส่ยอดมะพร้าวลงไป
ค่ะจะได้ผัดให้สุกนิดนึงนะคะ
ครับรอผัดให้มันสุกสักนิดหนึ่งแล้วตามด้วยกุ้งเมื่อสักครู่
ค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งกุ้งแล้วให้มันน้ำซอสมันซึมเข้าไปในตัวกุ้งนิดกุ้งนิดนึงนะคะแล้วก็ตามด้วยชะอม
ครับ ครับ ครับ
ชะอมแล้วไฟแรงกระดกมันเลยนะคะแล้วก็ใส่พริกจินดาแดงซอยแล้วก็ใบมะกรูดนิดนึงนะคะเพิ่มความหอม
อ่า ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ ตัดรสด้วยพริกไทยนิดนึงเผ็ดด้วยพริกไทยนิดนึงแล้วก็บีบมะนาวขั้นตอนสุดท้ายจบค่ะ
ก่อนเลิกก่อนเลิกใส่บีบมะนาวแล้วกระดกอีกสองสามทีนะครับ
ใช่ก่อนจบ ใช่จุ๊บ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 
เป็นอันเสร็จสิ้นท่านผู้ชมครับผัดรันจวนครับจ้า
ค่ะ
ในเมนูนี้ที่ผมดูแล้วผมชอบมากมันเป็นเหมาะกับเขาจริงๆเหมาะกับตัวคุณจริงๆเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนเมนูทันสมัยอะ
อืม ค่ะ
ครับ
แม่บ้านทันสมัยคือแทนที่จะใส่ทุกอย่างลงในกระทะ
อืม
แยกก่อน
แยกก่อนเลยท่านผู้ชม
ทำนู่นทำนี่ทำนี่เสร็จปุ๊บใส่ปึ้ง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 จบ
ปึ้งปึ้งปึ้งใช่ค่ะต้องทำเป็นขั้นตอน
ใช่ แล้ววิธีการที่เขาสามอย่างเขาไม่มาผัดลงกันคือกระเทียมใช่ไหมฮะพริกแล้วก็
ค่ะ พริก อ่ากระเทียมพริกอ่าอ่ามีพริกเหลือง
พริกเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะให้สี
คือมันเท่มากเลยท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าตำรวมกันนะได้ไม่ได้แต่สีจะไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ
สวย นะ ใช่ค่ะ
ครับ
สีมันจะเละเทะเลย
เออเขาบอกว่ามันจะเป็นโคลน
อืม
ใช่มันจะ
ใช่
แล้วมัน
เป็นโคลน
ใช่
ขมุกขมัวแล้วมันอาจจะชื้นชื้นแฉะๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่
เขาต้องการความสวยนะฮะ
สวยค่ะ
มันสวยจริงๆมันเลยออกมาได้แบบอย่างที่เห็นนะนะเวลาที่ผัดออกมาอย่างนั้นเป็นผัดพริกเหลืองเนี่ยถ้า
อ่า
ค่ะ
เกิดไม่ได้ใส่กะปิจะเห็นสีเด่นขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
ใช่
แต่บังเอิญนี่บังเอิญเราใส่กะปิเข้าไปด้วยมันก็จะเป็นรสชาติแบบนี้นะครับ
มีกะปิ
ค่ะ
เราใช้กุ้งขาว
กุ้งขาวค่ะตัวใหญ่ค่ะที่ร้าน
ครับ เราก็เห็นอย่างนี้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ต้องลองชิมนะค
เนี่ยฮะ
เออ
ะ
อ่ะคุณคุณไปซ้ายสุดเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
โอ้โหนางขายหน้าดู
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ลองดู
ไปยืนคุยกับคุณโก้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่โกะก็กินครับผม
อ๋อโก้ไม่คุยนะฮะโก้ก็กินฮะ
อืมพี่โกต้องลองชิมนะคะ
ต้องจัดสิครับผม
ต้องจัดนะคะ
ต้องจัดนะฮะ
ยอดยอดมะพร้าวนี่หนู
ครับจัดเลยฮะ
ได้ได้ครับ
ครับเชิญฮะ
หนูแพ้
ฮะ
แล้วพี่อ้อล่ะคะ
ทำไม
กินกินครับอันนี้ลูกผมชอบ
กินนะคะ
อ่า
ชะอม
ไม่น่าเชื่อเลยลูกออเขากินชะอมนะท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ
ชอบมาก
ลูกออเขากินชะอม
พี่ขอหน่อย
เป็นเด็กที่เก่งมากเลย คือที่กินชะอมนี่ท่านผู้ชมลูกออนี่เขาเก่งจริงท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ทำไมฮะกุ้งนะ
คือเขาไปเด็ดตามรั้วบ้านมาครับ
<laughs>
แล้วก็กินนะฮะ
ไม่ได้
ได้พี่ได้ได้อยากได้ชะอม
บางทีชะอมไม่มีเนี่ยยอดผงยอดไผ่มันก็กินนะลุงวินอ่ะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วอันนั้นเป็นแพนด้าแล้วนะฮะ
เวลาผัดใหม่ๆกลิ่นจะหอมมากกลิ่นจะแบบ
อืม อืม
เขาใส่ชะอมตอนสุดท้ายเพื่อให้กลิ่นเขียวมันยังคงอยู่อะเนาะ
ให้ความเขียวของชะอมยังอยู่อะค่ะใช่
อืม
กินทานคู่กับพริกอ่าลูกโดดนิดนึง
ได้ใจเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นเลยนะครับ
อืมอร่อยดีเนาะ
อร่อยเลยครับอร่อยเลยอ่ะ
อืม
รสน้ำรสน้ำ
มันจะมีครบรสเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวนิด
รส รสชาติโอ้ยเผ็ด รสชาติทั้งหมดนะคุณผู้ชมถ้าเราถอดเอาชะอมออก อันนี้คือผัดสตอใส่ชะอม
ๆอ่า
โอ้โหอร่อยจริงๆนะเนี่ย
อร่อยมากอร่อยมาก
เก่งตรงที่เอากะปิไปรวมด้วยนะ
เออ
อืม
แล้วออกมามันได้อะ
อืม
อร่อยนะจริงๆกะปินี่ทำอะไรก็อร่อยนะ
แต่หนูแปลกใจแปลกแปลกใจอย่างหนึ่งนะ
ใช่กะปิทำอะไรก็อร่อยถ้าต้องเลือกกะปิอย่างดีนะคะ
อืม
โอ้ฝีมือ
เข้าใจไหมฮะ
แปลกใจตรงที่ว่า ผัดประเภทนี้ปกติเนี่ย
อร่อย
เขาจะไม่มีมะนาว
อ
อืมนี่ก็บีบ
ถูกไหมฮะ
ืม
ก็บีบ
แต่นี่เนี่ย มันบีบมะนาวเพื่อตัดรส
ตัดนิดนึง ตัดรสนิดนึง
เลยยิ่งอร่อยเลย
อืม
เพราะมันมี
แล้วมะนาวที่บีบลงไปเนี่ยก็ไม่ได้ส่ง
ใช่
รสชาติเป็นเปรี้ยวนะ
เปรี้ยว
ไม่
ไม่มี
ไม่ไม่เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่
ไม่เลย
ส่งเป็นหอมมะนาว
อืม ใช่ส่งเป็นกลิ่นหอม
ใช่
ใช่ใช่เป็นกลิ่นหอมของมะนาวอืม
มากกว่ารสชาตินะฮะ
แปลก
อืมแปลก
โหอร่อย
อย่างนี้
อืม
อืม
อร่อยจริง
อร่อยจริงกราบ
อร่อยจริงๆอ่ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
อืม
อร่อยจริงคุณ
อืม
โหเสน่ห์ไปจวัก
ไม่ได้พูดเล่นเลยคุณ
ค่ะ
อืม
ที่ร้านก็ยังมีเมนูอีกมากมายเลยนะคะ
ค่ะดูแล้วค่ะ
คุณคุณคุณ
<laughs> โปรโมทโปรโมท
คุณไปขายของไปขายของหน้านู้นไปไป
ใจเย็นครับ
ไป
ขายของเก่งมากเลยค่ะ
นี่ มายืนสวยๆที่เดิมนี่มามา
มา
มาตรงนี้อืม
เฮ้ยแล้วมันเรื่องอะไรวะกุ้งมันหายตลอดเวลานี่มันเรื่องอะไรวะ
ชอบแปลว่าชอบทานกุ้งกันใช่ไหมคะ
มิจฉาชีพอยู่ข้างๆนะ
อะไรวะ
ก็อาเป็นคนทานไม่ทานหางกุ้งหนูรู้ไง
อ่ะ
ไม่ทานหางกุ้งตัวทานเว้ย
หนูช่วยอากินไม่หมดเดี๋ยวอากินไม่หมด
เนี่ยอันนี้ก็กรอบนะเขาผัดได้จังหวะนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
กรอบดี
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ได้เลยครับ
ต้องเลือกอ่อนๆนะคะถ้าถ้า
อืม
อันนี้ต้อง
แก่มันจะมีเสี้ยน
คือที่ ร้านของเขาก็ทำเองเหมือนกัน
ครับ อ๋อฮะปลูกปลูกไหมฮะ
มะพร้าวครับ ใช้คนงานใช้คนงาน
มะปลูกมะพร้าวค่ะแต่ไม่แต่ไม่ปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ
อืม
อ๋อไม่ถึงขนาดให้คนงานปีนไปตัด
ที่ที่
ไม่มี
มา
ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะค่ะ
ไม่มี ไม่มี ก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจหา ใจหา
ได้หาย มันเป็นเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆมันเป็น
ไม่
ค่ะ
เมนูหนึ่งที่ท่านผู้ชมน่าทำทานมากๆนะฮะผมไม่ได้รีบๆเพราะว่ามันอยู่นครปฐมมันอยู่ไกล
ฮ่า
ครับ
แต่เพียงอยากจะบอกว่าถ้าท่านทำทานท่านจะพบกับรสชาติที่อร่อยแบบนี้
เอออร่อยนะ
ที่คุณโก้กับคุณณวัฒน์พูดถูกต้องนะครับ
น้ำอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายบีบมะนาวลงไปหน่อยหนึ่งนะ
มันได้กลิ่นหอม
มันหอมมะนาวแต่ไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวมะนาว
มันไม่มีรสชาติเปรี้ยวไม่มีอะไรนะแต่มัน
มัน
อืม
หอม
มีนิดเดียวเองแต่ว่ามันกลายเป็นมันกลายเป็นหอมมะนาว
เออ หนูหนูแปลกใจว่าปกติผัดแบบนี้เราจะเราจะไม่ใส่มะนาวหรอกถูก
อืม
อืม
ไหมฮะถ้าทั่วไปเนี่ย
อืม
อืม
แสดงว่าคนนี้เขาเป็นคนบ้าครับ
อ๋อ
เขามีอะไรเขาก็ใส่
เป็นคนสวยค่ะเป็นคน
เป็นคนสวยเป็นคนสวย
เขาสวยสวย
สวย
เป็นคนสวยโอเค
สวยด้วยบ้าด้วยแล้วกันนะ
สวยด้วย
ค่ะ
โอเคโอเคจะไปว่าเขาเลย
ด้วย
มีคาแรคมีคาแรค
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วลองทำดูที่บ้านแล้วท่านจะพบกับความอร่อยอร่อยจริงๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคุณ
ครับ อืม
นะครับขอขอบคุณร้านอาหารบ้านบุษยานะครับ
บ้าน
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอด
จ้ะ
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเก่งนะ
คือความฝันเลยของคนสมัยก่อนอร่อยแถวนี้เราจะพาท่านไปที่
ครับ
เกียก
เกียรติ
เรียก
กาย
กาย
กายฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูผ้าคีริ้วเขาดิโอ้โ
อือ
อืม
หเด็ดดวง
ใครชอบเนื้อก็มีเนื้อใครชอบหมูก็มีหมู
ใช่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 อืม
วันศุกร์ไม่ต้องไปเขาหยุดวันศุกร์เขาหยุด
มันสุกก็จะได้สุกไง
อ๋อ กวางทอดน้ำปลาครับ ท่านผู้ชมได้เทคนิคที่เอาไปทำเองได้จริงๆนะ
มันเท่มากๆมัน
ครับ
simple คือง่ายมากๆแต่มันถูกต้องดู
แต่
มันมีความหวานนวลอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
คุณโก้คุณเจอกวางแท้หรือกวางปลอมอยู่ฮะ
เออเดี๋ยวต้องจับดูอีกทีครับ
<laughs>